เดี๋ยวกราบสวัสดีนะครับ ผม ช่างเสนะครับ อิสระภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ ชื่อช่องนะครับ วันนี้จะพามาทำสีนะครับ มาพามาทำสี ชุดเดือนสิงหาคมนะครับ เพิ่งจะได้ทำสีวันนี้นะครับ ก็แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีออกออก มั่งนะครับ เดี๋ยวพามาทำสีกันครับ ก่อนทำสีนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ขาวๆแบบนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ชมครับ นะครับนี่สีมันก็จะขาวๆแบบนี้ประมาณนี้ครับนี่ ก็จะขาวๆประมาณนี้ครับ ก็พอมีแดดเป็นไม้สักของพี่นิมิตนะครับ แล้วก็พี่ อีกท่านหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อมันอันนี้ของคุณ พี่ต่ายนะครับนี่ตอนยังไม่ลงสีก็แดงอยู่ แล้วก็ของตรงมุมสุดนู่นของพี่ช่อ นะครับ แล้วก็ของพี่อนงนะครับ แล้วก็มีกำคอของพี่ทิพย์ พี่ สุบินแล้วก็พี่เค โลโลนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็พี่ชาวลิตนะครับ มือสอดนี่มีของพี่ประพันธ์ นะครับ แล้วก็ของอีกท่านหนึ่งของผมจำชื่อไม่ได้ครับ เออชื่ออะไรไม่จำเป็นต้องจำหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยว เดี๋ยวผมพามาลงสีนะครับนี่ นะครับนี่ผมผสมสีไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพามาลงสีกันครับ หมดแลกเกอร์เป็นปี๊บแน่นอนครับผม นะครับ พามาทำสีเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ครับ ตอนทำสียังมันจะเป็นสีประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูครับ
เราไปกินละ ในป่านางเฮาเฮากระได
ไม่ใคร
จะลืม
ในป่าน้ำเลย
ป่านางใต้นาหมองสามสี่ตัวฮะ
ฮะ
สามสี่ตัวฮะ
หาที่ตัวครับ
โอ้แต่นาลุงลาดนะป่านามฮะนะ คันเดดแล้วซอยโอ้กินเมื่อวานนี่
อืม เราลงไปเบื้องก่อนแล้วเนาะ
อืมกินเมื่อวาน
ผมใช้เป็นกาตัวนี้ครับพ่นนะครับ กาพ่นสีผมผสมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ตอนยังไม่โดนเดี๋ยวให้ดู ตอนยังไม่โดนแลกเกอร์นะครับ สีมันก็จะประมาณนี้นะครับ สีไม้สัก นี่ มันก็จะดูขาวๆประมาณนี้แบบนี้ นี่นี่ประดู ประดูมันก็จะประมาณนี้ลายลายมันก็ยังไม่ขึ้น ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวให้ดูตอนลงโดนแลกเกอร์อีกที นะครับสักครู่ครับ นะครับ เราลงถ้าไม่มีแดดแล้วเราพ่นบางๆไปก่อนนะครับ ว่ามีอยู่นะครับแสงแดดแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็ ปัญหาคือเสี่ยงเสี่ยงจะเป็นฝ้านะครับต้องพ่นบางๆ เสี่ยงเสี่ยงที่จะเป็นฝ้าได้นะ ว่าถ้ามันทับกันเยอะๆนี่เป็นไงครับ พอโดนแลกเกอร์ลงไปนะครับนี่ เห็นไหมครับ นาๆจะเห็นฝ้ามันอยู่นี่ขาวๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็หายนะครับเพราะว่าเราพ่นบางๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีแดดมันจะเสี่ยงนะครับ เสี่ยงเป็นฝ้าฝ้านะครับ นะครับแต่นี่ก็เริ่มแดดเริ่มมีแล้วครับเดี๋ยว เราลงเพราะว่าผมจะลง ลงประมาณพ่นทับประมาณ สามสี่ ครั้งเลยนะครับถ้าแดดจัดปุ๊บก็จัดหนักเลยครับทีนี้นะครับนี่ให้ดูลวดลายสี นะครับ เป็นไงครับพอพอโดนนะครับพอโดนยูนิเทนโดนแลกเกอร์นะครับ ลงไปนะครับสีสีจะต่างกันเลยนะครับสีจะต่างเลย นะครับ สีจะต่างเลย พนักงานเจียลูกดอกผมพ่อเท่า <laughs> ครับเดี๋ยวทอให้ดูไม้สัก เดี๋ยวรอดูสีของไม้สักกับกำคอ ก่อนโดนยูริเทนและหลังโดน เป็นไงครับ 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 สีตรง ขึ้นครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เอาขากล้องลงก่อน นี่ครับเป็นไง นี่มันโดนแสงสะท้อนนะครับมันก็เลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่ลายมันพอโดน นี่แล้วสุดยอดแน่นอนดู ดูครับ โดนแลกเกอร์เข้าไป ตรงนี้เพราะว่าผมมันหนาหน่อยมันออกไปเป็นฝ้าๆแต่โดนแดดเดี๋ยวมันก็หายนะครับตัวนี้สุดยอดครับของคุณต่ายตัวลำนี้ ลายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงใกล้ๆว่ามันจับไม่ได้ตอนนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวหมุนให้ดู นี่ เห็นไหมครับลาย ครับลาย โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นะครับไม้สัก ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลงสีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ชมนะของคุณช่อ นี่ครับฝั่งนี้พี่อนง หลายๆท่านเดี๋ยวผมขอลงสีก่อนครับเดี๋ยวสักครู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครบ เดี๋ยวพามาชมครับ เพิ่งเพิ่งลองพื้นบางๆก่อนรอบแรกนี่ ของพี่ช่อแกบอกช่างผมขอ ลายๆหน่อยนะครับจัดให้พิเศษเลย นะครับแกบอกแกขอพิเศษนะครับขอสั่งสั่งพิเศษขอลายๆนะครับลายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่เอ้ยประดูนะนี่นี่นี่คือคัดลายนะครับดู นี่คือคัดลายพิเศษนะครับนี่ดูนะครับ นี่มันมันไม่มีแสงนะครับไอ้ มันเลยมองไม่ค่อยชัดดูดูนะครับนี่ นะครับถ้าพี่จะหาลายกว่านี้นะไม่มีอีกแล้วนะครับนี่ประดูประดูนี่แหละ ลายโคตรโคตรเลยครับลายโคตรจัด นะครับกำคอร่องนิ้วดูทั้งสองฝั่งนะครับไม่ใช่ฝั่งเดียวนะดู เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นะครับตอนเสร็จดูลายลาย โอ้พี่ช่อนะครับดู นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสมกับการรอคอยนะพี่นะ ดูนะครับ เดี๋ยวพอประกอบพร้อมยิงเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งตัวนี้ของพี่อนงครับแก่นประดูแดง นะครับ พี่อนงตัวนี้ไม่มีแสงแดดมันจะเป็นฝ้าแบบนี้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายนะครับ กำคอนะพอโดนพอโดนสีโดนยูริเทนลงไปมันคนละเรื่องกับตอนแรกๆเลยนะนี่ ของท่านสุบิน ของท่านสุบินก็ลายประดู นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นตานิดนึงนะครับ สุดยอด แล้วก็ของพี่เค เคโลโลตัวนี้ลามิเนียมกันประดูแดง ครับยกยิง ยกยิงตัวนี้ผมจะใส่เป็นราง เอ็ม เค นะครับสองสองท้ายเนี่ย เนี่ยตัวนี้ประดูนะครับเป็นประดูประดูฝ้ายตัวนี้นะยกยิง แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นประดูประดูฝ้ายสองลำนี้ยังว่างอยู่ยกยิง เป็นรางอลูมิเนียม เอ็ม เค ยาวเมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้ของพี่ชาวลิตของพี่ พี่ต่ายตัวนี้นะครับดูนะครับพี่ต่ายนี่ สุดยอดประดู แดงนะครับ แล้วก็มีของท่าน กำคอไม้สักพี่อะไรวะ สองท่านนะครับผมพี่พงอะไรวะวีรพงษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าจำชื่อไม่ได้ นี่ไม้สักนะครับสองท่านเนี่ย แล้วก็พี่ประพันธ์นะครับมือสอดพี่ประพันธ์แล้วก็ของ พี่ประพันธ์กับของคุณไอชื่อไม่จำเป็นต้องจำนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับนี่ผมลงให้แล้วนะครับลงสี ชุดเดือนสิงหานี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวรอชม ผมรอชมตอน ผมประกอบเสร็จอีกทีหนึ่งครับนี่เพิ่งมึงนี่เพิ่งทำสีไปเพิ่ง แค่รองพื้นไปรอบรอบแรกนะครับนี่ ต้องพ่นอีกรอบที่สองนะครับมีมีแดดแล้วครับ แสงแดดออกแล้วนะครับ ก็คือพ่นรอบแรกแล้วก็รอบสองนะครับ รอบสองรอบสามนะครับพ่นประมาณสามรอบนะครับ ก็คือลงสีนี่ลงทับกันประมาณสามรอบนะครับสามรอบ เดี๋ยวพามาดูของพี่ พี่ไอช่อนะครับที่แกสั่งพิเศษลายพิเศษนะพอโดน พอโดนแสงนะครับดูดูนะครับ พอโดนแสงแดดนะครับ ก็จะประมาณนี้ยอดแน่นอน อืม โอ้โห ดูนะครับ ดูนะครับ คงจะถือใจพี่ช่ออยู่เลยนะครับนะ นี่ แกบอกคัดลายพิเศษ อ่ะดูคัดลายพิเศษดู นะครับ นี่ครับคัดลายพิเศษก็จัดให้พิเศษนะครับ นะครับผมเป็นอันว่าเดี๋ยวผมขอทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ พนักงานเจียลูกดอกผมครับพอตา <laughs> แกมาเจียลูกเจียลูกดอกช่วยครับเอาไว้แถมให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมขอทำสีก่อน ทำสีต่อก่อนนะครับเพราะว่า แดดมันออกมาแล้วนะครับแดดจัดแล้ว นะครับ ยังไงผม ต้องขอจบจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับการทำคลิปต่อไปนะครับ ชุดเดือนสิงหานี้นะครับ ผมจะจัดส่งได้ก็ประมาณสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือน นะครับก็คือส่งได้ชุดนี้นะครับ ทั้งหมดสิบเอ็ด สิบสองท่านนะครับ ก็จะจัดส่งให้สิ้นเดือน นะครับ ตัวนี้พ่นตัวนี้เสร็จเดี๋ยวก็พ่นรางต่อนะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่แน่ใจว่า ผลงานเป็นยังไงนะครับมันออกมารูปแบบไหนสวยไหมนะครับก็ นะ ก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับติดตามไปเรื่อย ลูกค้าที่อยากสั่งสั่งจองนะครับอยากสั่งทำนะครับ ลูกค้าทักไลน์มาได้นะครับทักทักไลน์มาหาผมนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นี่เป็นเบอร์โทรนะครับเป็นเบอร์โทรไม่ไม่ได้พิมพ์ชื่อนะครับพิมพ์เป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปดนะครับ หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมโดยตรงเลยนะครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่นะครับ นะครับผมก็คือโทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์ เป็นอันเดียวกัน ถ้าอยากติดต่อทาง Facebook นะครับ ก็ชื่อ Facebook อิสระเว้นวรรคภาพนะครับ อิสระเว้นวรรคภาพนะครับ แล้วก็ ถ้าพี่ๆนะนะอยากเข้ามาดูไลฟ์สดนะครับอยากดูไลฟ์สดผมเวลาผมไลฟ์สดนะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มนะครับ ผมเป็นแอดมินกลุ่มอยู่นะครับ เป็นแอดมินกลุ่มในกลุ่มชื่อ หน้าไม้ยิงปลาผายิงหนูสกลนะครับ หน้าไม้ยิงปลาผายิงหนูสกลนะครับ ผมเป็นแอดมินกลุ่มอยู่นะครับ ลูกค้าก็ อยากดูไลฟ์สดเวลาผม test ระบบ test ส่งงานอะไรก็เข้าไปดูได้นะครับ ในกลุ่มได้เหมือนกันติดตามอีกที่หนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ผมขอจบไลฟ์เอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวประกอบเสร็จนะครับ ประกอบเสร็จ test ระบบเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกทีนึงครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ